ไปย่างเลย
ย่างว่าจะเบิ่งเขาย่าง
เอาล่างที่นี่มาล่าง กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัตุกุทุกคนสบายดียามแลงเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ ไปย่างไป
พอกันคือเก่าพี่น้องก็ส่งจ้าบุไรไกลถิ่น แล้วก็สบายดี
โอ้โอ้โอ้
FC ที่เคารพหักทุกทุกท่านอยู่นอกหรืออยู่ในประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ตามล่าแมงจีซอน มาเหยียบแต่เฮิงเต๋อเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่าย พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นำกัน วันวันหาแต่แมงจีซอนเนาะพี่น้อง
เฮ้ยอีหลายเด้อ
ได้หลายเต๋อได้พี่น้องเอ้ยได้ประมาณถ้วย ได้ประมาณถ้วยหนึ่งแหละ ตอนนี้แม่กีซอนก็ยังงานเกลือขี้ต้ม อ่ะ เจ้ย เอาคันซ้ำนี่ลูก เอ้ยคันซ้ำพอนะ
กระถาง
ก็จะ เดี๋ยวตำหนาตำหลังคันซ้ำก็จะ ตอนนี้พอเจอกำลังเถิกอัน
เอาน้องจอน
เถิกเหนียเถิกหญ้าออก เพื่อสิเหยียบแมงซอน ปาดเอาตัวอยู่
อยากเฮ็ดทานแรดกันนะ
วันนี้น้องสาวเพิ่นมา เหยียบนำ ตามล่าแมงซอนยามแมลงพี่น้องเอ้ย อร่อยอ่ะเหยียบนะ
เขาว่า
เอากระบอกนี่
เขาว่าลงน้ำกันก็คือลงน้ำกันเลยนะนี่
ให้นะบ่าว
กระบอก เออหายใจเหยียบกัน
โอ้ย เจยมันติดมันตัวน้อย
ใจไม่เหือไม่แห้งหลายเด้ จะเห็นว่าเฮาบ่มีเหือไม่แห้ง
ไม่เหยียบแต่เฮิงเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ตัวลงได้นะ โอ้เสียแมงมุมเหมือนบ่
ซาน้ำใส่บุดบิดบุดบิดออกมาพี่น้อง เมตาเพิ่นกา อยู่ข้างพุ่น โอ้เมตาเพิ่นยังอยู่พุ่น ยังอยู่ทางหลังทางหลัง เห็นกบบ่จัก การ มาเด้อพี่น้อง
นี่นั่น
ตามละแมงซอนยามแลง
สองตัวข้างล่าง
ช่วงนี้แมงซอนไข่ไผก็หาแต่แมงซอน เจอก็หาผู้ นางมีเพิ่นก็มาไว้
ก็ยังจะไล่กำมา
เนี่ยมองซ้าน้ำเสือใส่ผู้
แม่ เขาเอาไหม
เป็นแน่มอง
บ่มีแห้ง ใส่แบบนั้น มาโลนั่นได้ สิไปแล้วสิไปแล้ว
หยั่วๆออกมาแล้ว
จ้ะ
เก็บแม่ลูก หยั่วๆออกมาแล้ว เดี๋ยวเอาคัน
จริงเดียวดีกว่า ฮะยังก็
นั่นตัวหนึ่งฟูอยู่นะ นี่ เยี่ยมแล้วน้อย
มันหล่นแล้วนี่
มันพากันมาเล่นขี้ต้มอันนี้
แม่นอยู่
เล่นขี้ต้มยามแลงพี่น้องเอ้ย
ม่วน
ม่วนบ่
ม่วน
ม่วนได้ว่าซั่นนางมีบอกว่า
ม่วนแต่
นางมีว่าม่วนได้จ้ะ
ปลาขี้ดินยอด
บักหำเลิกเด้อหำอย่าเข้าไป
ม่วน
แม่นหยังเนาะ ไปมาสีด
พระเจ้าม่วนแต่ที่พระราชขี้ดินยอด
เหยียบ พอแม่ซ่อนมักอยู่ในหม่องสุ่มๆ
บ่มีปีงบ่คะ
นี่บ่
เอาตะเกียบอะ ตะเกียบเรา
ในกระปูนะไอ้แก้วนะ มันบอกไอ้แก้วนะ คือว่าเอา ตายบ่ ตายแล้ว โอ้ย พาไปหาหมอแล้ว <laughs> พากระปูไปหาหมอแล้วนี่ อาคุย
โอ้โห กินมาแล้ว กินกระปูด้วย
นั่นนั่น ลอยไปเก็บทางคุณลอย นั่นน่ะ เห็นบ่ มันขึ้นมา เห็นบ่ ถ้าซาน้ำขึ้นนั่นสิ อันนั้น นั่นนั่นต้นน่ะ
มันไหลไป
เจ้าล้างเกิบตัวนี้ให้แม่นะลูก เมื่อวานนี่ก็มาเหยียบพี่น้องเอ้ย ผู้ทางหลังไอ้แก้วผู้ นั่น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  วานนี่ก็มาเหยียบ นั่นในนู่น มาเหยียบได้บักหลายเติบ กินเบิด มื้อนี้มาต่อพี่น้องเอ้ย แต่เก่าไปขุด เดี๋ยวนี้บ่ได้ขุด แล้วมาเหยียบเอาบาดนี้ ฮู้จักว่าในนี้มี นี่ได้เห็นไหม
มันดูดขึ้นเลย
ดูดขึ้นตามขี้ตมนะ นี่นี่นะ นี่เด้เด้เด้ เจ๊ เห็นปะ
หยุดหยุดหยุด
ไต่ขึ้นเทิงหมด
หัวเลยแหละ
<laughs> พี่ช่างเนาะ ทางนี้กัน เจ้านั่นก็เป็นลม โอ้ ใส่ไวๆ เจ้านั่นก็เป็นลมแล้วทางนั้นก็ เออ เอา เก็บเป็นเก็บ
เดี๋ยวนะ เก็บ
เก็บได้ทางนี้ เด่น
กะปูอยู่
หึ
กะปู
เอามาโลด
นี่ขึ้นแล้ว สองตัว
ไอ้แก้วมึงเอาบ่ทุกอย่าง ดุดพี่น้องเอ้ย ดุด โอ้ ได้หลาย
แถวนี้มันก็ขึ้น
ขึ้นได้ มันหักแข็ง ดินแข็งแล้วมันเหยียบบ่ลงได้
น้ำบ่ถึง
น้ำบ่ถึง นี่ เหยียบ
แมงเต่าเก่าบ่
เอาทุกอย่าง
จักเพิ่นเอาไปปีจังได๋ แมงตับเต่าเพิ่นก็เอา
ขัวใส่กันได้เมื่อคืนนี้
นั่นๆๆๆๆ เจ้ยเห็นยังเจ้ยเอ้ย
มา สองโต
ในตีนน่ะก็แม่นเนาะ
ได้กันหนึ่งแหละ โอ้ย มันจะเอาไปได้
โอ้โห พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้ว ป๊าด ป๊าด โอ้โห
ปลอปลอ
เอาเหยียบไปแค่นี้
นั่นๆๆ ขึ้นมานะ ยัง ยัง <laughs> ผู้ทางนั้นหลังไอ้แก้ว ผู้สอง สาม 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 เนี่ย มันลุบลงเลย
เหยียบน้ำ
เหยียบให้ขึ้นน้ำ นั่นนั่นนั่น ป๊าด นี่นี่ นี่นี่ ป๊าด นี่นี่ เห็นบ่ดิ ป๊าด
เขาไม่ได้เหยียบแค่นี้ เจ้า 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 เจ้า
ป๊าด
เขาสิเหยียบ
โอ้โห โอ้โห ตัวน่ะ นะเฮ้ย
มันไม่ได้เหยียบแค่นี้นี่
บัดขึ้นก็ โอ้ คมมันอันนั่นน่ะเอาเหยียบ
นะ เดี๋ยวมึง
ไว้ถ้าบ่ไว้ก็บ่ได้มันดูดเก่งคือหยังนี่
เทิง
เมตาเมตาเพิ่นนั่นกำลังเหยียบแมงซอน ป้าแถวนี้เป็นตาสิมีหลาย มีอยู่บ่ พี่น้องเอ้ยเพิ่นเมตา เมตาบุกผู้เดียวมื้อนี้นะ
ได้ไปถวยผู้
มื้อเช้านี่เพิ่นก็ มาเหยียบ
แม่น
นะ
สบายดีพี่น้อง มาทุกคนทุกคนทุกหมองทุกบอนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกมาอีกแล้วพี่น้อง
ตามเคยพี่น้อง
นะฮะบอตีนะ
ตามเคยพี่น้องเอ้ย
ในขางคนคู่นะ
มาเหยียบแมงซ้อนอีกแล้วมาลาแมงซ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตามละแมงซอนว่าซะพี่น้องเอ้ย
นั่นนะขางคนคู่
เฮ้ยอยู่พี่นารายอยู่นะ
เออเราได้ปักหลายเด้อนะสักที
ถ้าก็เหยียบได้นี่แล้ว
แม่น
อันนั้น
แล้วก็มาเหยียบนั่นอีกแล้ว หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
เราได้บักหลายนี่
จะที่35
เช็ดเช็ดจอบจอบจอบ
เขียดบ่
อุ้ยพี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อนะผู้ ได้บักหลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้หลายกรอบ
ลาย ลายน่ะน้ำ ลายคนพูด
ได้หลายเติบ นึกว่าแมงซ้อนพี่น้องเอ้ย
ได้สองคู่พี่น้องเอ้ย แม่ตาก็ได้คู่หนึ่ง
เมตาเพิ่นก็ล่างฮะก็ล่างเลย
แม่ตาก็ได้คู่หนึ่ง
นี่ห้องเมตาอันนี้นะ
แหละแหละแหละ
ขนาดผู้เดียวมาหาเลยนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เราก็ได้หลายเติบ
โอ้ย ตัดคิ้วก็ใจเอ้ย
ปาดโธ่พี่น้องเบิ่งแหน่
โอ้ เป็นแมงซ้อนกำลังไข่นะผู้ที่มัน
เบิ่งแหน่ผู้ปา ดโธ่อยากอยู่บ่พี่น้อง
มาเด้อบ่
คันไฟอยากแล้วมาเด้อมาเด้อมากินได้อยู่เฮือนสาวบัวไล่กับเพื่อนแม่ตาเด้อ
มาเด้อ หลายพี่ลึกได้พี่น้องเอ้ย
หลายพี่ลึกพี่น้อง
เดี๋ยวถาเบิ่งพอเจอเพิ่นสิอัน
หลายโพดหลายโพ
เดี๋ยวถาเบิ่งพอเจอเพิ่นสิอัน
บ่ลังมาเลยเนาะ
ปาดโธ่
เหยียบไม่ใช่
หลายหลายหลายพี่น้องหลาย แมงจีซอนแมงจีซอนมึงดูพี่น้องโอ้
บ่ต้องเอามานะ เธอเอา
มันนี่นะกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยคันบ่มื้ออื่นนี่นะ
แม่น
น้ำไม่เจอ
เออ
คั
ครับ
หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
น
เออ
<laughs> คันครอบครัวน้อย แบบบ่หลายคนนะ โอ้ หนึ่งกอบ
หนึ่ง
สอง
สอง
กอบ
เบิ่งสภาพมือเด้อพี่น้อง กอบนะ เบิ่งสภาพมือเด้อ
สามกอบ
สาม
น้อยอยู่ได้
สี่กอบพี่น้อง กอบมือพ่อเจ้ย เบิ่งสภาพมือ
โอ้ย
พี่เล็กพี่น้อง
สุดยอด
แมงจีซอนโพดโพ
ตายบ่
บ่ตาย
เน่า
บ่ตายดอก
พี่น้อง แมงซอน แมงซอน
แมงซอน
ใครอยากแล้วมากินนำเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากแล้วมากินนำเด้อมื้อแลง ขั่วแมงจีซอน
ยังบ่เบิดบ่ลูก
อยู่เฮือนสาวบัวไลกับเฮือนแม่ต้าเด้อพี่น้อง
แม่นแม่น
มาโลด มาโลด มามื้อแลงได้กินพี่น้อง คันมามื้ออื่นย่านเบิดปะ
<laughs>
มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ขั่วแมงจีซอนได้มื้อแลงนี่ได้ เมนูสัตว์ปีกพี่น้องเอ้ย
กินได้ตลอดเด้อพี่น้อง
แม่น บ่เบื่อ แซ่บพี่น้อง
เพราะว่าอันแมงซอนกำลังไข่
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้านำเด้อพี่น้อง
น่ะ ไป
พ้อกันคือเก่านะพี่น้องเนาะ
ไปเมือ
มาล่าแมงซอนอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
ไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องใหม่เด้อพี่น้อง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี